ผู้ว่าราชการจังหวัดบุรีรัมย์ค่ะ เพิ่นก็ได้ให้การต้อนรับกงสุลใหญ่สาธารณรัฐประชาชนจีน ประจำจังหวัดขอนแก่นนะคะ พร้อมกันหารือแนวทางการพัฒนาเศรษฐกิจร่วมกันค่ะ ที่ศาลากลางจังหวัดบุรีรัมย์ค่ะ นายชัยวัฒน์ จุนธีรพงศ์ ผู้ว่าราชการจังหวัดบุรีรัมย์นะคะ พร้อมด้วยนายจำเริญ แหวนเพชร รองผู้ว่าราชการจังหวัดบุรีรัมย์ วัฒนธรรมจังหวัดบุรีรัมย์ ประธานสภาวัฒนธรรม รองอธิการบดีมหาวิทยาลัยราชภัฏบุรีรัมย์ รองประธานหอการค้าจังหวัดบุรีรัมย์ พร้อมส่วนที่เกี่ยวข้องนะคะ ร่วมให้การต้อนรับพณท่านหลิว หงเหมย กงสุลใหญ่สาธารณรัฐประชาชนจีน ประจำจังหวัดขอนแก่นค่ะ พร้อมคณะ ในการเข้าพูดคุยแลกเปลี่ยนความคิดเห็นเกี่ยวกับการส่งเสริมความสัมพันธ์ระหว่างไทยจีน และความร่วมมือท้องถิ่นเพื่อสร้างประโยชน์ร่วมกัน พณท่านหลิว หงเหมยนะคะ กงสุลใหญ่สาธารณรัฐประชาชนจีน ประจำจังหวัดขอนแก่น เพิ่นก็บอกว่าการเยี่ยมเยือนในเทื่อนี้เป็นการสานสัมพันธ์ไมตรีระหว่างไทยและจีนนะคะ เป็นมิตรสหายที่ดีมาโดยตลอด บ่ว่าจะเป็นเรื่องของวัฒนธรรม เศรษฐกิจ อย่างรัฐบาลชุดใหม่ค่ะ ได้มีการส่งเสริมการท่องเที่ยว โดยประกาศฟรีวีซ่าให้กับนักท่องเที่ยวชาวจีน ขณะที่จีนเองนะคะ ก็ได้เปิดประตูให้นักท่องเที่ยว พร้อมที่จะผลักดันการทำวีซ่าให้นักท่องเที่ยวอย่างรวดเร็ว พร้อมกันนี้ค่ะ ยังมีการร่วมผลักดันรถไฟความเร็วสูง เพื่อเชื่อมโยงระหว่างจีน ลาว และไทย ที่จะให้ประโยชน์ด้านการกระตุ้นเศรษฐกิจทั้ง 3 ประเทศนะคะ ซึ่งในส่วนของจังหวัดบุรีรัมย์ก็จะได้ประโยชน์ด้านของการส่งออกข้าวหอมมะลิ อ้อย และก็ทุเรียน ซึ่งเป็นที่ต้องการของตลาดจีนเป็นอย่างมาก นอกจากนี้ค่ะ จังหวัดบุรีรัมย์นะคะ ยังมีความโดดเด่นด้านการกีฬา อย่างการฝึกฝนทีมฟุตบอลที่มีศักยภาพสูง ซึ่งในอนาคตทางการจีนค่ะ ต้องการที่จะผลักดันวงการกีฬาฟุตบอลของจีน โดยการสรรหาเมืองที่พอจะมีศักยภาพด้านกีฬาฟุตบอล จับคู่กับจังหวัดบุรีรัมย์ในฐานะเมืองแห่งกีฬา เพื่อพัฒนาควบคู่กันไป นอกจากนี้นะคะ ทางกงสุลเพิ่นก็พร้อมที่จะประชาสัมพันธ์สถานที่ท่องเที่ยวของจังหวัดบุรีรัมย์ให้ชาวจีนได้รู้จักหลายขึ้น เพื่อเป็นการเชิญชวนชาวจีนให้เข้ามาเที่ยวในจังหวัดบุรีรัมย์ค่ะ
ทางด้านนายชัยวัฒน์ จุนธีรพงศ์ครับ ผู้ว่าราชการจังหวัดบุรีรัมย์ได้บอกว่า จังหวัดบุรีรัมย์เองนั้นมีพี่น้องชาวไทยเชื้อสายจีนอยู่หลาย และกระจายอยู่ในทุกอำเภอ ความสัมพันธ์ระหว่างประเทศไทยกับจีน จึงเปรียบเสมือนพี่น้องกัน ในส่วนของจังหวัดบุรีรัมย์เองก็ได้มีการวางนโยบายผลักดันจังหวัดให้เป็นเมืองท่องเที่ยวเชิงกีฬาระดับโลก มีรายการแข่งขันในระดับโลกอย่างโมโตจีพี 2023 ที่จะได้จัดขึ้นในวันที่ 27-29 ตุลาคม 2566 บุรีรัมย์มาราธอนระดับโกลเบล และการส่งเสริมกีฬาในด้านอื่นๆ นอกจากนี้ยังมีการส่งเสริมภาคการเกษตร ทั้งข้าว ยางพารา อ้อย มันสำปะหลัง ทุเรียน เงาะ และผลไม้ขึ้นชื่ออีกหลายอย่าง รวมถึงมีการส่งเสริมด้านวัฒนธรรมและการท่องเที่ยวทางวัฒนธรรม ซึ่งจังหวัดก็พร้อมขยายความร่วมมือในทุกมิติ เพื่อสานสัมพันธ์และพัฒนาร่วมมือระหว่างจังหวัดบุรีรัมย์ โดยเฉพาะการพัฒนาเมืองที่มีความใกล้เคียงกัน พัฒนาไปพร้อมกัน แลกเปลี่ยนวัฒนธรรมซึ่งกันและกันนั่นเองครับ